เมื่ออายุเข้าใกล้ 60 ปี คุณอาจรู้สึกว่าชีวิตเริ่มซับซ้อนและท้าทายมากขึ้น สังคมมักมีความคาดหวังเกี่ยวกับเรามากมาย ทำให้เราอาจรู้สึกกดดันในการทำตามมาตรฐานที่คนอื่นตั้งไว้ แต่จริงๆ แล้ว ช่วงเวลานี้คือเวลาที่เราควรให้ความสำคัญกับตัวเองอย่างแท้จริง คุณสามารถหยุดทำสิ่งที่ไม่จำเป็นในชีวิตได้ เช่น การพยายามทำให้คนอื่นพอใจ หรือการยึดติดกับอดีต สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ช่วยให้คุณเติบโตขึ้นเลยในทางกลับกัน อาจทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้า และไม่พอใจในชีวิต ลองมามองโลกในแง่ดี และเปิดรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย หรือทางความคิด เราควรเรียนรู้ที่จะรักและยอมรับตัวเองในทุกด้านที่เราเป็น การหยุดคิดมาก และปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น จะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นในทุกๆวัน การลดน้ำหนักหลังอายุ 60 ปีนั้น เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ และวันนี้เราจะพูดถึงสิ่งที่คุณควรหยุดทำเพื่อช่วยให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น ในช่วงเวลานี้ที่ถือว่าเป็นช่วงที่เต็มไปด้วยความซับซ้อน และความมหัศจรรย์ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ทำให้คนอื่นพอใจอีกต่อไป ไม่มีใครที่ต้องการให้คุณรู้สึกกดดัน ในการทำให้คนอื่นมีความสุข การยอมรับตัวตนของคุณเองเป็นสิ่งสำคัญ นี่คือช่วงเวลาที่คุณควรใช้ชีวิตตามที่คุณต้องการ นอกจากนี้ การหยุดย้อนไปยังอดีตก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกัน การมองย้อนกลับไป อาจทำให้คุณรู้สึกไม่ดี และไม่ช่วยให้คุณเติบโตต่อไป การอยู่ในปัจจุบัน และมองหาอนาคตที่สดใส จะช่วยให้คุณมีจิตใจที่เบิกบาน การหยุดการวิจารณ์ตนเองก็เป็นเรื่องที่สำคัญ คุณควรรักและยอมรับตัวเองในทุกแง่มุม ไม่ต้องกังวลว่าคุณจะไม่เพียงพอในแง่ใดแง่หนึ่ง ทุกคนมีข้อบกพร่อง และไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบ การยอมรับการเปลี่ยนแปลงเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่คุณควรทำ เพราะการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยเฉพาะเมื่อคุณอายุมากขึ้น คุณต้องเปิดใจรับสิ่งใหม่ ๆ ที่เข้ามาในชีวิต สุดท้ายนี้ การควบคุมความคิดของคุณเองก็เป็นเรื่องสำคัญ การคิดมาก หรือวิตกกังวลมากเกินไป จะทำให้คุณรู้สึกเครียด คุณควรเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้สามารถนำไปสู่การมีชีวิตที่ดีขึ้น และสุขภาพที่ดีขึ้น ดังนั้นมาร่วมกันเปลี่ยนแปลงเพื่อชีวิตที่ดีกว่าเถอะค่ะ หากคุณเป็นผู้หญิงที่มีอายุมากกว่า 60 ปียินดี ต้อนรับสู่ช่วงเวลาที่ซับซ้อน และน่าทึ่งที่สุดในชีวิตของคุณ มีความกดดัน และความท้าทายมากมายที่เราต้องเผชิญ เมื่อเราทำการเปลี่ยนแปลงจากโลกที่ทุกอย่างนั้นคาดเดาได้ และมีบทบาทที่ชัดเจนในสังคม สู่เวลาที่เรามีเสรีภาพและโอกาสที่ดีในอนาคต อย่างไรก็ตาม ยังมีสิ่งที่หลายคนคาดหวังว่าเราจะทำอยู่ มีภาพลักษณ์ที่เราต้องผลักดันออกไป และมีสิ่งที่ผู้หญิงที่อายุเกิน 60 ปี ควรหยุดทำซึ่งมีมากมาย สิ่งแรกคือ หยุดเป็นคนที่พยายามทำให้คนอื่นพอใจ คุณไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้นอีกต่อไป อาจมีช่วงเวลาที่คุณต้องทำเช่นนั้น เมื่อคุณทำงาน ต้องพอใจบริษัท หัวหน้า หรือเพื่อนร่วมงาน แต่ตอนนี้คุณสามารถหยุดทำสิ่งเหล่านั้นได้ คุณสามารถใช้ชีวิตตามที่คุณต้องการ คนที่คุณต้องทำให้พอใจคือคุณเอง แน่นอนว่าการมีความรู้สึกดีๆต่อคนในครอบครัวหรือเพื่อนก็ควรมีอยู่ แต่คุณไม่จำเป็นต้องทำให้ทุกคนพอใจ ขอแค่เป็นตัวของตัวเอง การเป็นตัวของตัวเองจะทำให้คนส่วนใหญ่ชื่นชมคุณมากขึ้น สิ่งที่สองคือ หยุดใช้ชีวิตอยู่กับอดีต การจมอยู่กับอดีตนั้นไม่ได้ช่วยอะไรคุณเลย แม้ว่าเราจะเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมา แต่เราควรหยุดกลับไปยังจุดนั้น การใช้ชีวิตในปัจจุบันจะช่วยให้เราเติบโต การเรียนรู้จากอดีตสำคัญ แต่การจมอยู่กับมันไม่ใช่คุณต้องปล่อยวาง หากมีความคิดที่มาทำให้คุณนึกถึงอดีต คุณต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยให้มันผ่านไป อย่าจับต้องอดีตนั้นไว้ สิ่งที่3คือ หยุดการวิจารณ์ตัวเอง หยุดคิดว่าตัวเองไม่เก่งพอ ไม่สวยพอ หรือไม่ฉลาดพอ ทุกคนมีข้อบกพร่องและความไม่สมบูรณ์แบบ การยอมรับความไม่สมบูรณ์ของตัวเอง จะช่วยให้คุณเติบโตและเข้าใจตัวเองมากขึ้น สิ่งที่ 4 คือ หยุดกลัวการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อคุณอายุมากขึ้น ร่างกายและความคิดของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณต้องเปิดรับการเปลี่ยนแปลงนั้น เปลี่ยนแปลงไม่เพียงแต่เกิดขึ้นกับตัวคุณเอง แต่ยังเกิดขึ้นกับโลกที่คุณอาศัยอยู่ด้วย สุดท้ายคือการควบคุมความคิดของตัวเอง การคิดมากเกินไป เป็นปัญหาที่หลายคนต้องเผชิญ ปล่อยให้ความกังวลเกี่ยวกับอนาคต หรือสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนหลุดมือไป คุณสามารถสนุกกับการใช้ชีวิตได้มากขึ้น เมื่อคุณไม่ต้องจมอยู่ในความคิดที่กังวล การหยุดทำสิ่งที่ไม่จำเป็นเหล่านี้ จะช่วยให้ชีวิตคุณมีคุณภาพดีขึ้น และหากคุณมีความคิดเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่ควรหยุดทำเมื่อคุณอายุ 60 หรืออายุอื่นๆ อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณ เพราะการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้จะช่วยให้เราเติบโตไปด้วยกัน ขอให้คุณมีวันที่ดีและดูแลตัวเองให้ดี เราหวังว่าคุณจะมีชีวิตที่มีความสุข และเต็มไปด้วยการค้นพบใหม่ๆ ขอบคุณที่อยู่ที่นี่ ดูแลตัวเองให้ดี สวัสดีค่ะ การลดน้ำหนักหลังอายุ 60 ปีเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ และมีหลายสิ่งที่เราควรหยุดทำเพื่อให้การเดินทางนี้เป็นไปได้อย่างราบรื่นยิ่งขึ้น เริ่มจากการหยุดเป็นคนที่ต้องทำให้คนอื่นพอใจ การที่เราเคยพยายามทำให้คนรอบข้างพอใจนั้น เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกกดดัน และสูญเสียตัวตนไป เมื่อเรามาถึงจุดนี้ของชีวิต สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการทำให้ตัวเองมีความสุข เราสามารถตัดสินใจได้ว่าชีวิตเราจะดำเนินไปในทิศทางไหน แทนที่จะกังวลเกี่ยวกับความคาดหวังจากคนอื่น เราควรให้ความสำคัญกับความต้องการและความรู้สึกของตัวเอง ที่จริงแล้ว คนส่วนใหญ่จะชื่นชมเมื่อเราเป็นตัวของตัวเอง ต่อมาเราควรเลิกอยู่กับอดีตการจม อยู่กับความทรงจำในอดีต ไม่ช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้น แต่การเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ จะช่วยให้เรามีความสุขมากขึ้น การรักษาความอยากรู้ อยากเห็นเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะมันทำให้เราไม่ต้องกลับไปที่อดีต และสามารถมองไปข้างหน้าได้ เราควรหยุดการวิจารณ์ตัวเองอย่างรุนแรง เราเป็นมนุษย์ และไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบ ทุกคนมีจุดอ่อน และข้อบกพร่องที่ทำให้เราเป็นตัวเรา การรักตัวเอง และยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ เราได้เรียนรู้และเติบโตจากประสบการณ์ต่างๆ ในช่วงชีวิตที่ผ่านมา การไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราควรทำ ความเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยเฉพาะเมื่อเราอายุมากขึ้น เราอาจพบกับการเปลี่ยนแปลงในร่างกายและความคิด แต่การยอมรับและก้าวไปข้างหน้าจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้น นอกจากนี้การควบคุมความคิดของตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญ การคิดมากเกินไป อาจทำให้เรารู้สึกวิตกกังวล และไม่สามารถเพลิดเพลินกับชีวิตได้ การเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง และมีความสุขกับช่วงเวลานั้นๆ จะช่วยให้เรามีชีวิตที่สดใสขึ้น สุดท้ายนี้ การมีมิตรภาพและชุมชนที่ดี จะช่วยให้เรามีกำลังใจในการก้าวผ่านช่วงเวลาที่ท้าทาย การมีคนที่เข้าใจและสนับสนุน เราจะทำให้เราไม่รู้สึกโดดเดี่ยว การสร้างความสัมพันธ์กับผู้คนที่มีความคิดคล้ายกัน จะช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้น และมีความสุขมากขึ้นในทุกวัน ดังนั้นเราควรเริ่มต้นจากการหยุดทำสิ่งที่ไม่จำเป็น และเปิดใจให้กับสิ่งใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิต ด้วยวิธีนี้เราสามารถลดน้ำหนักและมีชีวิตที่มีความสุขและเต็มไปด้วยคุณภาพได้มากขึ้น การลดน้ำหนักหลังจากอายุ 60 ปีเป็นไปได้ แม้ว่าจะมีความท้าทายมากมายที่ต้องเผชิญในช่วงเวลานี้ แต่การทำความเข้าใจและปรับเปลี่ยนบางสิ่งในชีวิตสามารถช่วยได้ เริ่มจากการหยุดเป็นคนที่พยายามทำให้ทุกคนพอใจ คุณไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้นอีกต่อไป การทำงานหนักเพื่อให้คนอื่นพอใจอาจเคยเป็นเรื่องสำคัญ แต่ในขณะนี้คุณสามารถเลือกที่จะใช้ชีวิตตามที่คุณต้องการ การทำให้ตัวเองมีความสุขเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เมื่อเราหยุดพยายามทำให้ทุกคนพอใจ เราจะมีเวลามากขึ้นในการทำสิ่งที่เรารัก และใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการ อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญคือ การหยุดจมอยู่กับอดีต การคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต ไม่ช่วยให้เราดีขึ้นในปัจจุบันหรืออนาคต คุณควรพยายามอยู่ในปัจจุบัน และมองหาโอกาสใหม่ๆ ที่รออยู่ข้างหน้า การมีความอยากรู้อยากเห็นจะช่วยให้คุณเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆ และทำให้ชีวิตมีความหมาย การยอมรับความเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่ต้องทำเมื่อเราอายุมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย หรือการเปลี่ยนแปลงในความคิดและความสนใจ การเปิดรับการเปลี่ยนแปลง จะทำให้คุณสามารถปรับตัวและใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข นอกจากนี้คุณควรหยุดการคิดเชิงลบเกี่ยวกับตัวเอง คุณคือคนที่มีคุณค่าและมีประสบการณ์มากมาย การหยุดวิจารณ์ตัวเองจะช่วยให้คุณมีความสุขมากขึ้น และสามารถมองเห็นคุณค่าของตัวเองได้ดียิ่งขึ้น อีกหนึ่งเทคนิคสำคัญคือ การควบคุมความคิดของคุณ การคิดมากเกินไป อาจทำให้คุณรู้สึกเครียด และวิตกกังวล การฝึกที่จะปล่อยวาง และใช้เวลากับการทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์ จะช่วยให้คุณมีความสุขมากขึ้น เพื่อที่จะประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนัก และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข คุณควรหยุดทำสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ และเริ่มทำสิ่งที่ช่วยให้คุณเติบโต การมีความคิดบวก และความมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเอง จะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น สุดท้าย การมีชุมชนและเพื่อนฝูงที่สนับสนุนกัน จะช่วยให้คุณมีแรงจูงใจในการเปลี่ยนแปลง การเข้าร่วมกลุ่มที่มีความสนใจเดียวกัน สามารถเป็นแรงผลักดันที่ดีในการพัฒนาตนเอง การลดน้ำหนักหลังอายุ 60 ปี ไม่ใช่เรื่องยากเพียงแค่คุณต้องพร้อมที่จะปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น และสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเอง จำไว้ว่าคุณคือคนที่มีค่าควรแก่การรักและดูแลตัวเอง อย่าลืมที่จะใช้เวลาในการทำสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข และเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ หากคุณเป็นผู้หญิงที่มีอายุมากกว่า 60 ปียินดี ต้อนรับสู่ช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความซับซ้อน และความมหัศจรรย์ในชีวิต มีความท้าทายมากมาย ที่คุณต้องเผชิญในช่วงนี้ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่คุณมีอิสรภาพ และโอกาสใหม่ๆ รออยู่ข้างหน้า คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ทำให้ทุกคนพอใจอีกต่อไป ในอดีตอาจมีช่วงเวลาที่คุณต้องทำเช่นนั้น เพื่อเอาใจเจ้านาย หรือเพื่อนร่วมงาน แต่ตอนนี้คุณสามารถใช้ชีวิตตามที่คุณต้องการได้แล้ว คนที่คุณต้องทำให้พอใจที่สุดคือ คุณเอง การใช้ชีวิตอยู่กับอดีตนั้นไม่เป็นประโยชน์ คุณควรหยุดการยึดติดกับความทรงจำเก่าๆ การมองย้อนกลับไปนั้นไม่ช่วยให้คุณเติบโต แต่การรักษาความอยากรู้อยากเห็น และมองไปข้างหน้าจะช่วยให้คุณมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมาย อย่าให้คำพูดที่ทำให้คุณรู้สึกด้อยค่ากลายเป็นอุปสรรคในชีวิตของคุณ หยุดคิดว่าคุณไม่ฉลาดไม่สวย หรือไม่เพียงพอ ทุกคนมีข้อบกพร่องและความไม่สมบูรณ์แบบเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเรา การกลัวการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่คุณต้องยอมรับว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ทุกสิ่งรอบตัวคุณกำลังเปลี่ยนแปลง และคุณต้องเปิดใจรับการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้น การควบคุมความคิดของคุณเป็นสิ่งสำคัญ หยุดการคิดมากและการวิตกกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต การใช้เวลากับความคิดเชิงบวก จะช่วยให้คุณรู้สึกมีความสุขและสนุกสนานกับชีวิตมากขึ้น เมื่อคุณหยุดทำสิ่งเหล่านี้ คุณจะพบว่าการมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนั้น เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น คุณจะมีโอกาสได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ และสร้างความทรงจำที่มีค่า ลองตั้งเป้าหมายใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณมีความสุข อาจจะเป็นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือการออกไปทำกิจกรรมที่คุณสนใจ การสร้างมิตรภาพใหม่ๆ ก็เป็นสิ่งที่ดีเช่นกัน เพราะการมีคนที่เข้าใจและสนับสนุน คุณจะช่วยให้คุณมีความสุขมากขึ้น สุดท้ายนี้ การดูแลตัวเองทั้งทางร่างกายและจิตใจเป็นสิ่งที่สำคัญ อย่าลืมให้ความสำคัญกับสุขภาพของคุณ ทั้งการออกกำลังกาย การรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ และการพักผ่อนให้เพียงพอ ชีวิตหลังจาก 60 ปีไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่เต็มไปด้วยโอกาส และความท้าทายใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณเติบโต และมีความสุขในทุกวัน หากคุณเป็นผู้หญิงที่มีอายุมากกว่า 60 ปี ยินดี ต้อนรับสู่ช่วงเวลาที่ซับซ้อน และน่าทึ่งที่สุดในชีวิตของคุณ มีแรงกดดัน และความท้าทายมากมาย ที่เราต้องเผชิญ เมื่อทำการเปลี่ยนแปลงจากโลกที่คุ้นเคยมาเป็นยุคที่เต็มไปด้วยโอกาสและอิสระ มีหลายอย่างที่ผู้คนคาดหวังให้เราทำ และมีอคติบางอย่างที่เราต้องต่อสู้เพื่อก้าวข้ามไปได้ อย่างไรก็ตาม มีสิ่งสำคัญที่ผู้หญิงอายุ 60 ปีขึ้นไป ควรหยุดทำสิ่งแรกคือ การหยุดเป็นคนที่พยายามทำให้ทุกคนพอใจ คุณไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้นอีกต่อไป คุณสามารถเลือกที่จะใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการได้แล้ว ในชีวิตนี้คนที่คุณต้องทำให้พอใจคือคุณเอง แน่นอนว่าเรายังต้องการให้คนรอบข้างมีความรู้สึกที่ดีเกี่ยวกับเรา แต่ไม่จำเป็นต้องพยายามทำให้ทุกคนพอใจตลอดเวลา การอยู่ในอดีตก็เป็นสิ่งที่คุณควรหยุดทำเช่นกัน การหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต จะไม่ช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้าได้ คุณควรยอมรับและปล่อยวางสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว เพื่อให้คุณสามารถมองหาสิ่งใหม่ๆที่รออยู่ข้างหน้า อีกหนึ่งข้อผิดพลาดที่มักเกิดขึ้นคือ การไม่ยอมรับตัวเอง คุณต้องหยุดคิดว่าตัวเองไม่เพียงพอในด้านใดด้านหนึ่ง คุณต้องยอมรับว่าไม่มีใครในโลกนี้ที่ perfect เราทุกคนมีจุดอ่อน และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เราเป็นมนุษย์ที่มีค่าที่สุด การกลัวการเปลี่ยนแปลงก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่คุณควรหยุดทำ การเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อเราอายุมากขึ้น คุณจะต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับการเปลี่ยนแปลงในร่างกายและความคิดของคุณ สุดท้ายคือการหยุดคิดมาก คุณต้องเรียนรู้ที่จะควบคุมความคิดของตัวเอง และไม่ต้องวิตกกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต การหยุดคิดมากจะช่วยให้คุณมีความสุขและเป็นอิสระมากขึ้น สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดคือ ข้อผิดพลาดที่หลายคนมักทำเมื่อถึงวัยนี้ แต่ด้วยการปรับเปลี่ยนความคิดและการดำเนินชีวิตที่ดีขึ้น คุณสามารถก้าวข้ามข้อผิดพลาดเหล่านี้ได้ และใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการอย่างแท้จริง ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่มีอายุเกิน 60 ปียินดี ต้อนรับสู่ช่วงเวลาที่ซับซ้อน และน่าทึ่งที่สุดในชีวิตของคุณ มีแรงกดดันและความท้าทายมากมาย ที่เราต้องเผชิญในช่วงการเปลี่ยนแปลงจากโลกที่มีความคาดหมายชัดเจน ไปสู่ช่วงเวลาที่มีอิสรภาพ และโอกาสใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นรออยู่ แต่ในช่วงนี้มีหลายสิ่งที่คนคาดหวังว่าเราจะต้องทำ และมีภาพลักษณ์ต่างๆ ที่เราต้องผลักดันออกไป มีอย่างน้อย 5 สิ่งที่ผู้หญิงวัยเกิน 60 ปี ควรหยุดทำสิ่งแรก คือ หยุดเป็นคนที่พยายามทำให้คนอื่นพอใจ คุณไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้นอีกต่อไป ในอดีตอาจมีช่วงเวลาที่คุณต้องพยายามทำให้บริษัทหรือเจ้านายของคุณพอใจ แต่ตอนนี้คุณสามารถหยุดสิ่งเหล่านั้นได้ คุณควรทำในสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข และพอใจ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเป็นตัวของตัวเอง และคุณไม่จำเป็นต้องพยายามทำให้ทุกคนพอใจอีกต่อไป สิ่งที่สองคือ หยุดอยู่กับอดีต การยึดติดกับอดีตจะไม่ช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้า การเรียนรู้จากประสบการณ์ในอดีตนั้นสำคัญ แต่คุณไม่จำเป็นต้องกลับไปที่นั่นอีกครั้ง ให้ปล่อยวางและมองไปข้างหน้า สิ่งที่คุณต้องทำคือ อยู่ในปัจจุบัน และเปิดรับสิ่งใหม่ๆ ต่อไปคือ หยุดการตำหนิตัวเองไม่ต้องคิดว่า คุณไม่เก่งพอ ไม่สวยพอ หรือไม่ฉลาดพอ ทุกคนมีข้อบกพร่อง และไม่มีใครสมบูรณ์แบบ สิ่งสำคัญคือ การยอมรับตัวเองและรักในสิ่งที่คุณเป็น อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อคุณมีอายุ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตั้งแต่รูปร่างหน้าตา ไปจนถึงความคิดและลำดับความสำคัญในชีวิต คุณต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับและปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ สุดท้ายคือ หยุดการคิดมากการคิดมาก เกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต หรือสถานการณ์ที่ไม่แน่นอน จะทำให้คุณรู้สึกเครียดและกังวลใจ คุณควรเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง และใช้ชีวิตในปัจจุบัน หากคุณมีความคิดหรือสิ่งที่อยากหยุดทำเมื่ออายุ 60 ปี หรือเมื่อใดก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าพร้อมที่จะหยุด อย่าลืมแบ่งปันความคิดเห็นของคุณ เพื่อที่เราจะได้พูดคุยกัน และเรียนรู้จากกันและกัน ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีและดูแลตัวเองให้ดีนะคะ หากคุณเป็นผู้หญิงที่อายุเกิน 60 ปียินดี ต้อนรับสู่ช่วงเวลาที่ซับซ้อน และน่าทึ่งที่สุดในชีวิตของคุณ ชีวิตในวัยนี้เต็มไปด้วยความท้าทายและโอกาสใหม่ๆ ที่รอคอยเราอยู่ ถึงแม้ว่าจะมีความคาดหวังจากสังคม แต่คุณไม่จำเป็นต้องทำตามนั้นเสมอไป เริ่มต้นจากการหยุดทำให้คนอื่นพอใจ คุณไม่จำเป็นต้องทำตามความคาดหวังของผู้อื่นอีกต่อไป จงทำในสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข และรู้ว่าคุณเป็นคนเดียวที่ต้องทำให้ตัวเองพอใจ การอยู่นึกถึงอดีตก็เป็นสิ่งที่ควรเลิกทำ คุณไม่จำเป็นต้องจมอยู่กับความทรงจำที่ไม่ช่วยให้คุณเติบโต จงมองไปข้างหน้า และใช้ความอยากรู้ค้นหาสิ่งใหม่ๆในชีวิต อีกหนึ่งสิ่งที่ควรหยุดคือการบั่นทอนตัวเอง หยุดคิดว่าคุณไม่ดีพอ ไม่สวยพอ หรือไม่ฉลาด พอทุกคนมีข้อบกพร่อง และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เรามีความเป็นมนุษย์ จงยอมรับตัวตนของคุณในทุกๆแง่มุม การกลัวการเปลี่ยนแปลงก็ไม่ควรเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณอีกต่อไป การเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อคุณเติบโตขึ้น คุณจะพบว่าการยอมรับการเปลี่ยนแปลงจะทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้น สุดท้ายนี้ คุณควรหยุดการคิดมากเกินไป การวิตกกังวลเกี่ยวกับอนาคตไม่ทำให้คุณมีความสุข ในทางกลับกัน การเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตในปัจจุบัน และมีความสุขกับสิ่งที่มีอยู่ จะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น สำหรับผู้หญิงอายุ 60 ปีขึ้นไป การเปลี่ยนแปลงวิธีคิดและการใช้ชีวิต จะช่วยให้คุณมีชีวิตที่มีคุณภาพมากขึ้น เลิกทำสิ่งที่ไม่จำเป็น และมุ่งเน้นไปที่การเรียนรู้และเติบโตในทุกช่วงของชีวิต หากคุณมีความคิดเห็นเพิ่มเติม เกี่ยวกับสิ่งที่ควรหยุดทำเมื่ออายุ 60 ปีขึ้นไป หรือคำแนะนำอื่นๆ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่าง เราหวังว่าคุณจะมีวันที่ดี และขอให้คุณดูแลตัวเองให้ดีในทุกๆวัน ขอบคุณที่ติดตามและรับฟังกันมาตลอดนะคะ วันนี้เราได้พูดถึงหลายเรื่องที่ผู้หญิงอายุเกิน 60 ปีควรหยุดทำเพื่อให้ชีวิตมีความสุข และเต็มไปด้วยพลังงานมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการหยุดทำตัวเป็นคนที่ต้องทำให้ทุกคนพอใจ หยุดยึดติดกับอดีต หรือหยุดตำหนิตัวเอง สิ่งเหล่านี้อาจดูเหมือนเรื่องเล็กน้อย แต่ถ้าเราสามารถปล่อยวางได้ ชีวิตของเราก็จะมีความหมายและมีความสุขมากขึ้น หากคุณมีความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่ควรหยุดทำในวัยนี้ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่างนะคะ เรายินดีที่จะได้อ่านและพูดคุยกัน และถ้าคุณสนใจที่จะติดตามเนื้อหาที่เป็นประโยชน์เพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดต ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันในวันนี้ ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ